ครับพี่น้องครับ อันทิดแหวงครับพี่น้อง เลาเป็นสังกะรีวัดนะพี่น้องเนาะ วัดนั้นก็มีอันเณรเป็นเจ้าอาวาสพี่น้องครับ พอดีอันไอ้เณรก็เลยว่า อ่าพ่อใหญ่แหวงพ่อใหญ่แหวง มื้อนี้เจ้าช่วงนี้เข้าพรรษาเจ้าก็พยายามรักษาศีลห้าให้เด้อพ่อใหญ่แหวงเด้อ พ่อใหญ่แหวงก็เลยว่าโอ้ยครูบาเณรครับการรักษาศีลนั่นแหวงบ่มีปัญหาดอกครับ ขอปานานี่แหวงก็เฮ็ดได้ เออ อันอทินนานี่ก็บ่มีปัญหาแหวงบ่ลักของอยู่แล้วครับ ขอกาเมนี่ก็บ่มีปัญหาเพราะว่าแหวงนี่เป็นคนฮักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์ต่อครับครูบาเณร แล้วข้อที่สี่นี่อันข้อมุสานี่กะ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 พอมีจักหน่อยอยู่ครับครูบาเณร แต่ว่าอันไอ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 ข้อที่สุดท้ายนี่ครูบาเณรครับข้อสุรานี่แหวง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 ขอยกเว้นได้บ่ครับครูบาเณรครับ เอ้านี่ก็เลยว่าเอ้าเป็นหยังจังยกเว้น บ่ยกเว้นจังไดครูบาเณรครับพอดีแหวงอัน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 แต่งงานกับสุราแล้วแหมครับ คันแหวงบ่อันบ่กินบ่อัน บ่กินบ่หยังนี่กะแหวงก็สิ นอกใจลูกใจเมียตัวครับเพราะว่าแหวนนั่นแหวนนั่นมีเมียเป็นสุราไหมครับ